บารอน กระตุก สุริยะ อย่าหาทำนะอยู่ห่างๆการบินไทยและเช็คแนวต้านเงินดิจิทัล หนังสือพิมพ์สยามรัฐขายข่าวขายความจริงให้ประชาชนคนไทยได้อ่านมาอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประเทศไทยฉบับนี้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแจกเงินไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เสี่ยนิดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังนั่งเครื่องบินเหมาลำนำคณะรวม ห้าสิบ ชีวิตบินลัดฟ้าข้ามทวีปมุ่งสู่กรุงนิวยอร์กสหรัฐเข้าร่วมประชุมสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบแปด เมื่อ สี่โมงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นเวลานานหนึ่งสัปดาห์กำหนดคืนกลับมาตุภูมิวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นี้ท่ามกลางข้ออครหาราคาเครื่องบินเหมาลำ สามสิบ ล้านบาทจำนวนคณะผู้เดินทาง ห้าสิบ คนบวกลบคูณหารแล้วหัวละ หกแสน บาทสูงกว่าราคาตลาดเท่าตัวเหมาะสมตรงไหนครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรในฐานะประชาชนรู้สึกแคลงใจในราคาบินเหมาลำ สามสิบ ล้านบาทว่าราคาสูงเกินไปเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสแต่นายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกรัฐบาลให้สัมภาษณ์ว่าน้อมรับคำวิจารณ์ยืนยันราคาสมเหตุสมผลนายสมชัยศรีสุทธิยากรเป็นคนไม่มีวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจมาก่อนจึงไม่มีประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจมุมมองความคิดไม่เหมือนกันถ้างั้นโฆษกรัฐบาลที่มาจากหมอรักษาสัตว์ก็ไร้วิสัยทัศน์ทางการเมืองแล้วจะแถลงข่าวรู้เรื่องไหมเนี่ย ยังคงดึงดันนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทยทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปไม่ว่าจะมีหรือจนรวม ห้าสิบหก ล้านคนที่ต้องใช้เงินงบประมาณก้อนโตมหาศาล ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทมากกว่างบพัฒนาประเทศท่ามกลางเสียงนักเศรษฐศาสตร์และนักวิชาการต่างพากันคัดค้านไม่เห็นนอด้วยว่านอกจากไม่เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วยังกังวลเรื่องเงินเฟ้อบางคนกังวลไปสุดๆถึงขึ้นพาประเทศชาติล้มละลาย แม้แต่ดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวัฒนพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่เห็นด้วยหากเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลแบงก์ชาติไม่สนับสนุนให้นำสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นสื่อกลางในการชำระเงินที่นี่บารอนเห็นด้วยกับกูรูเศรษฐกิจระดับประเทศทุกคนรวมถึงท่านผู้ว่าแบงก์ชาติที่กล้าประกาศคัดค้านนโยบายแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาลเพื่อไทยแบบตรงไปตรงมาว่ากันว่าแม้แต่นายกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรัฐมนตรีคลังปัจจุบันเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรียังมีแนวความคิดไม่เห็นด้วยเลยจ้า ว่าไปแล้วนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทย ห้าสิบหก ล้านคนเริ่มต้นจากนโยบายหาเสียงแบบแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นไม่มีมาตรการใดๆมารองรับตั้งแต่ที่มาของเงินก้อนโตมหาศาล ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทที่จนบัดนี้ยังไม่สามารถแจ้งว่าจะหาเงินมาจากแหล่งใดแม้แต่การกำหนดสถานที่ใช้ที่อาจจะมีการขยายจากพื้นที่ สี่ กิโลเมตรเป็นขยายขอบเขตให้กว้างขึ้นจากหมู่บ้านไปถึงอำเภอเป็นนโยบายพาประเทศไปตายเอาดาบหน้า ส่วนที่บารอนสนับสนุนคือนโยบายขยายสนามบินเมืองท่องเที่ยวเช่นสร้างสนามบินที่สองของภูเก็ตเพื่อครอบคลุมสี่จังหวัดท่องเที่ยวภายคายไล่ลงไปตั้งแต่ระนองภูเก็ตพังงากระบี่แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นสนามบินนานาชาติอันดามันเป็นการลงทุนที่ได้ผลคุ้มค่ากว่าการแจกเงินพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญในภายภาคหน้า เป็นนักมวยเหมือนได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งสำหรับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหวนคืนสู่ถิ่นอำนาจเก่าได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมอีกหนเพิ่งพ้นคดีสินบนโรรอยที่ปปชชี้มูลให้ตกไปไม่ได้ทำความผิดที่ถูกกล่าวหาที่นี่บารอนว่าอย่าหาทำอีกเลยครับที่ควรอยู่ห่างๆและอย่าเข้าไปห่วงเลยคือการบินไทยที่ยังอยู่ในสถานะบริษัทล้มละลายอยู่ในแผนฟื้นฟูปล่อยฟรีให้คณะกรรมการแผนฟื้นฟูดูแลต่อไปการบินไทยกำลังเป็นคนป่วยที่ดีวันดีคืนใกล้จะฟื้นไข้แล้วครับ โครงการที่บารอนอยากเห็นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจควรให้ความสนใจนโยบายขยายสนามบินและรถไฟรางคู่รวมไปถึงรถไฟความเร็วสูงหรือแม้แต่โครงการค้างเก่าคือโครงการสร้างสะพานแม่น้ำกกเชื่อมชายแดนไทยมาเลเซียเร่งทุกโครงการให้เร็วแล้วเสร็จเมื่อไหร่ไม่เพียงแต่จะดึงดูดนักลงทุนและนักท่องเที่ยวเท่านั้นยังเป็นการส่งเสริมสินค้าส่งออกของไทยสอดรับกับนโยบายรัฐบาลเพื่อไทย ดูเหมือนว่าคำชี้แจงเรื่องถือหุ้นไอทีวีครั้งที่สองของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต่อศาลรัฐธรรมนูญน่าจะครบกำหนด สามสิบ วันในวันนี้ขั้นตอนต่อไปให้ผู้ถูกกล่าวหายื่นบัญชีพยานก็คงอีกไม่นานแล้วครับอายุที่ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะต้องนัดไต่สวนไหมหรือดูข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงแล้วสามารถวินิจฉัยได้เลยโดยไม่ต้องนัดไต่สวนอย่างช้าไม่เกินต้นเดือนหน้าที่นี่บารอนว่าคงรู้หมู่รู้จะเป็นไปได้มากว่าจะเดินตามรอยเท้าลูกพี่ที่ชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ หน้าที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์คงได้สัญญาณไม่ดีล่วงหน้าถึงกล้าชิงประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลล่วงหน้าไม่กี่วันก่อนที่กำหนดวันเลือกหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นี้ที่นี่บารอนค่อนข้างมั่นใจว่าดอกเตอร์ไหมสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลสาวชลบุรีจะได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิเหมาะสมจริงๆเป็นผู้นำฝ่ายค้านหญิงคนแรกของการเมืองไทย